เชิญท่านเข้ามานะครับ มาถ่ายทอดสดให้กับพี่น้องที่อยู่ไกลๆ ได้ชมกัน ขอบพระคุณคุณอานรงค์พร คุณป้าเหลิมนะ และนักแสดงทุกท่านในวันนี้นะครับ หนูยังมองไม่หมดเลย หลังเวทีเต็มหมดแล้วนะ ทั้งลูกหลานและเด่นใจดี ทีมงานลูกหลานของคุณพ่อสมยศลูกอ่างทอง ทีมงานของพระเอกเพชรศิลาอนุชาฟ้าประทานนะ พร้อมด้วยพระเอกเพชรน้อยบัณฑิตศักดิ์ ขอบคุณขอบใจเพื่อนๆ น้องๆ ครับ วันนี้บอร์ดข่าวก็มาช่วยกันนะ ขอบพระคุณวงดนตรีปี่พาทย์ของครูเปิ้ลครูเอ็กซ์ มาจากนครนายกนะ มาตั้งแต่เช้า เดี๋ยวอีกสักครู่ครับ การแสดงก็จะเริ่มขึ้นให้พี่น้องชมกันแต่หัววันหัววันนะ เพราะว่าจะได้ไม่ดึกจนเกินไป ขอบพระคุณครับ น้องโน้ต พระเอกชินกร ลูกพ่อแก่นะ